มาเร็วเกินไปนะคะ เขายังไม่เปิดนะคะจริงๆที่นี่เขาเปิดตอนเที่ยงค่ะนะคะ เราก็จะแบบ เข้ามารอก่อน นะคะ ดูเวลาปิดก่อนแล้วเวลาเปิดจะเป็นยังไงอะเนาะ สวยไหมเอ่ย นี่นะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เนาะที่สตุตการ์ดนะคะ อันนี้เป็นบ้านอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็น station อะไรลักชันอะไรนั่นนะคะ แต่ตอนนี้ <laughs> ยังไม่เปิดค่ะ ตอนนี้ก็สวยจัง ดูบรรยากาศตอนปิดไปก่อนนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ ที่นี่เนาะ ก็จะมีเบียร์ขายนะคะ ที่นี่แก้วใหญ่ๆ <laughs> แก้วใหญ่เลย เดินไปด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นร้าน Beer Garden นะคะ Beer Garden สวย นะคะ รู้สึกใกล้จะเปิดแล้วมั้งเนี่ย ค่ะ สวยงามมาก รออีกนิดนึง นี่ตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้จะเป็นซุ้มขาย น้ำผลไม้นะคะ fruit shop นะคะ แอปเปิลนะ orange นะคะ แล้วก็ banana นะคะ ร้านใหม่ คูนิชตะ นะคะ สวยงามพระราม 9อีกแป๊บหนึ่งก็จะออก อีกแป๊บหนึ่งก็จะเปิดละ นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านแบบของเล่นค่ะ เนาะ ใกล้เปิดแล้ว สวยไหม ยังปิดอยู่นะคะตอนนี้ ร้านคีบตุ๊กตา <laughs> เดี๋ยวเปิดแล้วจะพามาเล่นนะคะ ก็มี Pommes ก็คือ เฟรนช์ฟรายนั่นแหละค่ะ อันนี้ร้านขายเฟรนช์ฟราย อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นนะคะ อันนี้น่ะเวียนหัวมาก เคยเล่นครั้งหนึ่งอันเนี้ย มันจะดึงดังดึงดังดึงดังเลยนะอันนี้ บรรยากาศตอนปิดอยู่นะคะตอนนี้ ดีไม่มีเสียงเพลงเนาะ อันนี้ของเล่นเด็กนะคะ รถปั๊มเด็ก อันนี้ก็จะเป็นเบียร์ โดบอะไรเนี่ย อ๋อ Am Hustendorf นะคะ ก็จะเป็นขายพวก อาหารนะคะ เป็นอาหารเนาะเป็นโซนอาหารเหมือนกันนะคะ อู้มาดูอันนี้ โอ้โฮเห็นไหม อันนี้เป็นพวกช็อกโกผลไม้เคลือบช็อกโกแลตนะคะอันนี้เนาะ ไม้ละ6ยูโรนะคะ2ยูโรก็มี เนาะ ว้าว นะคะ อู้วิ่งรถค่ะ <chuckles> เครื่องเล่นมากมายนะคะ อะฮะ ตอนนี้ยังปิดอยู่ <chuckles> เราก็ได้ถ่ายแบบไม่มีเสียงเพลงนะคะ เนาะยังปิดร้านอยู่เลย นี่เป็นบ้านผีสิง บ้านผีสิงกลัวไหม นั่งรถไฟเที่ยวบ้านผีสิง นะคะ 5ยูโรนะคะค่าเข้าต่อคนนะ คะ อันนี้รถไฟเหาะ <chuckles> โอ้โฮไม่กล้านั่งค่ะเสียวมากเลยมันสูงๆเนี่ยเห็นไหม อืม อันนี้ก็คืออะไรอะ อันนี้ก็เสียวเหมือนกันเคยเห็นเขาเล่นอยู่ นะคะ เดินไปแล้วก็มีรถบัมป์ด้วยนะ3ยูโรต่อ1คนนะคะต่อ1คัน1คนหรือเปล่า อืม อืม <laughs> ยังไม่เปิดกันเลยนะคะก็เริ่มเปิดกันแล้วทยอยเปิดนะคะตอนนี้ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยอยู่ตรงโน้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ มีเครื่องเล่นมากมายเลย อันนี้เป็นร้านแบบ ร้านพวกสเต็กอะไรอย่างเงี้ย grill นะคะปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โฮสูงจัง โอ้ เสียว บัม ย้อนยุครถบัมป์ นะคะ นี่มีของเล่นเด็กเยอะแยะนะคะ อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกันโอ้โฮสูงโอ้โฮ สูงไป
Man sieht tot, gell?
อืม อันนี้ก็เป็นร้าน steakhouse นะคะ steakhouse เนาะ บรรยากาศ ขายข้าวโพดต้มอันเนี้ย นี่ร้านขายข้าวโพดต้มนะคะ ไม้ละชิ้น ฝักละ3.50 ยูโร อือฮึ อันนี้ก็เป็น beer garden อีกที่หนึ่งนะคะ อีกร้านหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยว หาดูก่อนว่าร้านไหนเปิดนะคะ เดี๋ยวจะมา ถ่ายวิดีโอให้ชมอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีค่ะ